ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ Anime Royale นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีประกาศอัปเดตอะไรบ้าง เขาเพิ่งประกาศมาในเกม Announce นะครับ เมื่อวานนะครับ ตอนเที่ยงคืนนะ ว่าสวัสดีทุกคนเรากำลังจะแจ้งให้ทราบนะว่า Anime Royale เนี่ยยังไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะ แล้วก็พวกเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เกี่ยวกับการอัปเดต และการปรับปรุงแก้ไขตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งโอเค เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะ ก็จะมีบางส่วนที่revamp ก็คือทำใหม่นะครับ หรือว่าบางส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ โอเค อย่างแรกเลยครับ Special Banner เนื่องจากจะมี Standard Banner นะ ตอนนี้เขาเอา Special Banner เข้ามาแล้ว ซึ่งเขาบอกหลาย ๆ คนอยากรอคอยสิ่งนี้นะครับ ก็คือรอคอยเกี่ยวกับ Special Banner นะ อันนี้ก็คืออันแรกเนาะ ก็คือไอ้ตู้ 2 นั่นเอง แล้วก็ระบบที่ 2 นะครับ Controller Support ก็คือระบบที่ใครที่ชอบเล่นจอยเนี่ยเขาก็จะรองรับระบบ Xbox อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น Secret Unit Passive นะครับ เริ่มมาอีกแล้วนะ ไอ้ระบบ Passive เนี่ย ผมแค่อยากจะให้ข้อข้อนี้มาเป็นฟีเจอร์หลักของคลิปในวันนี้เลยก็คือ อยากจะให้เพื่อนๆลองพิจารณาและคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าไอ้ Secret Unit Passive เนี่ยมันจะรู้สึกยังไง คือมันจะมาแค่ Passive ของ Secret เท่านั้นนะ มันจะไม่เหมือน Anime Vanguard แต่มันคือระบบ Passive เหมือนกัน ซึ่งมองว่ามันเป็น Inspiration หรือมองเป็นการ Copy เพราะตอนนี้หลายๆ map Copy ระบบ Passive กันหนักมากๆ ซึ่ง ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการกระทำของ Anime Royale ในการตัดสินใจเอาระบบนี้เข้ามานะครับ ก็คือ Secret Unit Passive นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ คือมันจะเป็นแบบนี้เลย แล้วมันจะมาในลักษณะของตัว Secret เท่านั้น เขาให้เหตุผลว่าเขาทำแบบนี้ เพราะว่าจะได้เพิ่มอัตราการแบบอยากได้ Secret มากขึ้น อัตราการแบบลงเล่นลงหา Secret มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟรีเลนหรือว่าจะเป็นชินอนนะครับ อย่างเช่นตัวชินอนเนี่ย level up นะครับ ก็เป็น passive ที่ unit เนี้ยจะ auto upgrade ด้วยตัวมันเองหลังจากที่เขาเนี่ยฆ่าจนถึงระดับหนึ่ง ก็คือแบบมันเป็น passive ที่ ก็คล้ายๆกับ Anime Vanguard นั่นเอง แต่ว่าพยายามจะทำฉีกให้แบบไม่คล้าย แต่มันก็จะมีบางส่วนที่คล้ายอยู่ อย่างเช่นของฟรีเลนเนี่ยก็จะคล้าย Teacher of Magic นะครับ ก็เมื่อไหร่ที่ unit เนี่ยโจมตีศัตรูนะครับ จะทำให้การชนะธาตุและ effect status อะไรพวกนี้ จะ รุนแบบเขาเรียกว่าอะไร อาจจะไอ้พวก status effect เนี่ยอาจจะติดกับศัตรูไปแบบ 20%ยาวนานมากขึ้น หรือว่าอาจจะโจมตีรุนแรงมากขึ้นเกี่ยวกับพวก effect status 20%นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็ จะแตกต่างจาก Anime Vanguard ตรงที่ว่า กับ Anime Defender เนาะว่า มัน มันแบบว่ามันไม่ได้มีกับทุก unit อ่ะมันจะมีแค่ Secret ซึ่งส่วนตัวผมก็มองแบบไม่ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาละกัน วันนี้เราเอามาแจ้งข่าวกันอย่างเดียวนะครับ ต่อมาในข้อต่อมานะครับก็คือ Unit Ability นะคือ Unit Ability ก็คือ เขาบอกว่ามีคน Request มาเยอะนะครับ เกี่ยวกับ Cutscene อะไร Unit Ability ก็คือ skill กดนั่นเองเนาะก็คือเขาจะใส่เป็นพวก cutscene ของ skill กดบางตัวเข้ามานะครับ แล้วก็สามารถจะเปิดหรือปิดในตั้งค่าได้ นั่นแหละก็คือคล้ายๆ map อื่นนั่นแหละที่ map นี้เขายังไม่ได้ทำเข้ามา เขาบอกว่าเขาก็จะทำเข้ามาใน patch ต่อไปนะครับ แล้วก็ระบบ emoticon หรือว่าไอ้ระบบ emote นั่นเองระบบเต้นอะที่หลายๆ map เขาก็ทำอะผมก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันคุ้นๆเริ่มมันเริ่มแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ระบบ emote นี้ก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าหลายๆ map ก็มีนะครับ ใครๆก็ใช้ได้นะ Stat Potential นะครับมาจนได้นะ ที่รู้สึกว่าจริงๆ ส่วนตัวผมนะ เอาให้ผมพูดละกัน ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบกับ Stat Potential เพราะว่า มันมีของดีอยู่แล้วอะของ Anime Royale มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Stat Potential อะแต่คำว่า Stat Potential คือมันก็จะไปซ้ำกับ map อื่น ซึ่งผมอะคาดหวังว่า Royale จะมีความเป็น unique ของตัวเอง แต่กลายเป็นว่ามันเห็นได้ชัดว่าเขาเริ่มจะดึงศักยภาพดีๆ ของ map คนอื่นมาใส่ใน map ของตัวเอง เหมือนเริ่มขาดความเป็นตัวเองเข้าไปเรื่อยๆ ตอนแรกผมเคยพูดไว้ใช่ไหมว่าฟีเจอร์หลักๆของเขาควรน่าจะเป็นเรื่องของ evolution คือหมายความว่าตอนนั้นคือผมเคยพูดไว้แล้วกัน ผมขอพูดหน่อยละกัน ใครจะข้ามตรงนี้ก็สามารถข้ามไปได้เลยเนาะ ก็คือ ผมเคยพูดไว้ว่า Anime Royale อ่ะจะขายความเป็นตัวเองได้เลย หากเขาเอาระบบ Evolution ที่ map อื่นยังไม่ให้ความสนใจเยอะขนาดนั้นมาใส่เลย คือระบบแบบว่า Evolution ดักหลากหลาย tier ได้ หรือแบบระบบ Evolution ที่แบบสามารถเกริ่นทิ้งได้อย่างเช่น Legendary ขึ้น Mythic อะไรอย่างนี้ แล้ว Mythic อาจจะไม่ต้อง Evo ในบางตัว หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถทำอะไรก็ได้ หรือเอาระบบเก่าๆของ Anime Adventure เนี่ยมาเป็นของตัวเองได้เลย สามารถเคลมได้เลย อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างใครเคยเล่น patch Overlord บ้าง Overlord นี่จะมีอย่างเช่นการแบบว่าบูชาท่านไอซ์โอนกูลเพื่อจะแบบว่า Evo อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถเอาตรงนั้นมาเล่นได้ ให้เป็นฟีเจอร์หลักของตัวเกมไปเลยก็ได้ แต่กลายเป็นว่าณปัจจุบันคือมองแค่ผิวเผินก็คือ เอาแค่ระบบที่มันเด่นๆของ map อื่น แล้วก็คัดลอกมา แล้วเอามาใช้ วันนี้มันมี 2 ข้อที่ผมรู้สึกทะแม่งทะแม่งคือแบบอื่นมันก็มีเข้าใจได้คำว่า Stat Potential แล้วก็ Secret Unit Passive ก็คือ Passive แบบอื่นมันก็มี ช่วงนี้เขาก็เริ่มทำกันหมดแล้วใช่ไหม AD ก็ทำ AV ก็อาจจะทำเป็นเจ้าแรกๆณปัจจุบัน แต่ ตอนแรกผมว่าดีอยู่แล้ว Royale ที่ไม่มี Stat Potential แต่ตอนนี้ผมมองว่ามันเริ่มมีความแบบกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นมันโชยออกมากับการ Copy นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองอ่านกันต่อ มันจะมีความน่าสงสัยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับระบบ Curse Curse เนี่ยยังไม่มีใครเอาเข้ามานะปัจจุบัน แต่เจ้าหลักเจ้าแรกหรือ Anime Adventure เขาเอามาแล้วก็คือระบบคำสาปนั่นเองนะ จะทำให้ buff 1 stat แล้วก็ลบ1 stat ก็คือปกติเลยนะครับ ตามที่ AA เคยทำ แต่นี้คือเขาบอกเขาให้เหตุผลว่าเขาใส่ Curse เข้ามาเพราะว่ามันจะได้ตรงกับอัปเดตหน้าที่เป็น jujutsu kaisen เนาะก็ลองพิจารณากันดู แล้วก็ต่อมานะครับ New Lobby ก็คือทำ Lobby ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ในธีมเดิมนะ เขาบอกว่ายังอยู่ในธีมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือนเดิม แต่แค่จัดวางใหม่ให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ New Game Mode นะครับ ก็คือระบบเกมใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เขาบอกอันนี้คือให้ลองไปเล่นเอาเองนะครับ เขาจะไม่อธิบายแล้วเพราะมันเป็นโหมดใหม่ แล้วก็ Quality of Life Feature จะทำให้การเล่นของคุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้น เขาพูดแค่นี้ แต่เขาไม่บอกอะไรนะ ว่ามันคืออะไรหรือมันจะช่วยอะไรบ้าง อันนี้ผมแค่มองเห็นว่าจะทำให้เราลุ้น หรือจะทำให้เราผิดหวังกันแน่ คือลุ้นในลักษณะของการที่แบบเข้าไปปุ๊บเฮ้ยแม่งเล่นดีขึ้นจริง กับรู้สึกแบบไม่ยอมอธิบายอะไรเพิ่มเติมว่ามันจะสามารถใช้อะไรได้บ้าง Quality of Life คุณภาพชีวิตอะไรเราจะดีขึ้น เออ อันนี้เขาไม่อธิบายแค่แบบให้ไปเล่นเอาเองอีกแล้วนะครับ แล้วก็ bug fix bug fix ก็คือให้ไปลองเองอีกแล้ว bug fix แม่งควรจะอธิบายรายละเอียดนะว่าเขาแก้อะไรบ้างไอ้มือแม่งบับบับบับหรืออะไรเงี้ย คือเหมือนมันยังมันให้ไปเล่นเองเข้าใจได้ แต่รู้สึกว่ามันยังเหมือนมีอีโก้อะไรเล็กๆน้อยๆอยู่แบบเออก็ลองไปเล่นเองดูนะ ว่าเราตอนนี้เราแก้มาแล้ว ทั้งที่ตอนนี้เอาพูดกันตามตรง ตัวเกมเขาเป็นรองกับเกมอย่าง Anime Vanguard อยู่ แต่การที่แบบเขามาแบบเอ้ยลองเล่นดู เราแก้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ดิมันก็ต้อง take action กับผู้เล่นระดับหนึ่งจริงใจระดับหนึ่งไม่ใช่แบบ คิดว่าเกมของตัวเองแบบดีเล่นเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบอธิบายให้เราฟังเองว่าแก้บั๊กอะไรไปบ้างแล้ว คือตอนนี้กลายเป็นว่าผมอะรู้สึกว่า Anime Royale บั๊กเยอะมากๆนะ แต่กลายเป็นว่าเขาไม่ชี้แจงเลยว่าข้อนี้แก้แล้ว ข้อนี้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วให้ไปลองเล่นเอง ผมก็เลยแบบอ่ะถ้ากลายเป็นว่า patch ใหม่มันมาแล้วผมไปลองเล่นเอง แล้วผมเจอบั๊กอีกเนี่ยแปลว่าผิดหวังสุดๆเลยนะ คือแบบมันจะต้องแบบที่สุดเลย จะเรียกว่าเข้าขั้นอีกขั้นหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ต่อมาเนี่ย jujutsu kaisen อัปเดตนะครับ ก็จะเพิ่ม unit เข้ามาถึง 10 unit เลยนะ 10 unit นี่ไม่น้อยนะ คือปกติเขาจะเพิ่มแค่ 2 3 4 5 นี่ 10 เลยครับ เพิ่มมาเป็น 10 เลย แล้วก็ทำ map ใหม่1 map แล้วก็ raid ใหม่1 raid แล้วก็หลังเกมอัปเดตนะครับ พวกเราจะกลับมาอัปเดตอาทิตย์ by อาทิตย์แล้ว ก็คือกลับมาคือเขาจะอัปเดตทุกอาทิตย์แล้วอ่ะ โอ้โห อัปเดตทุกอาทิตย์เลย อันนี้คือจริงจังมาก อันนี้ถือว่าดีนะ ไอข้อดีก็ว่ากันดีไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนและอดทนพวกเรามาตลอด ก็ประมาณนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ announcement ตัวนี้บ้างสำหรับ Anime Royale ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผม อาจจะขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันว่า ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ผมมองว่าผมคาดหวัง นิดนึง แต่ ไอตัวนี้เรายังไม่ได้เห็นอะไรพูดอะไรไม่พูดอะไรเยอะไม่ได้ แต่ส่วนตัวผมว่าผมคาดหวัง สิ่งที่ผมเคยคาดหวัง เอาเป็นว่ามันไม่ตรงกับที่ผมคาดหวังไว้แล้วกัน ก็คือเหมือนผิดหวัง แต่หมายถึงว่าณปัจจุบันแย่ยังเรายังไม่เห็นเนี่ยว่าตัวเกมมันเป็นยังไง แต่แค่คาดหวังไปในอีกทิศทางหนึ่งแต่ตอนนี้เขาเริ่มมาเป็นแนว 3D ทั่วไปที่มันมีความน่าเบื่อเหมือน map อื่นแล้ว ซึ่งผมกำลังคิดว่าถ้าระบบนี้ใส่เข้ามาใหม่ แม่งก็เหมือนแบบว่าการที่ Anime Vanguard อัปเดตแล้วคนก็จะทยอยออก Anime Royale ไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาอัปเดตไม่ไวไม่มีอะไรใหม่ๆพอ ยกตัวอย่างเช่น เขาจะมีคนกลับมาเล่นช่วง Anime Vanguard แบบ ยังไม่อัปเดต แต่ map เขาอัปเดตเร็วกว่า มันก็จะได้แค่นั้นนะครับ คืออัปเดตรายอาทิตย์ Anime Vanguard อาจจะครึ่งเดือนหรือ 1 เดือนที ก็ ผมแค่คิดว่าเขาจะเอาจุดแค่นี้จริงๆหรอ แทนที่จะสร้างฟีเจอร์อะไรเป็นของตัวเองขึ้นมาเลย แต่ณปัจจุบันน่ะก็ผมมองว่า Secret Unit Passive มันก็ธรรมดา เพราะว่า ของ Vanguard มันก็มี แล้วก็Unit Ability ของ Vanguard เขาก็มีStat Potential อันนี้เขามีตั้งแต่เปิดเกมเลย อันนี้คือเขาไม่ได้ใส่มาตั้งแต่เปิดเกม แล้วเพิ่งมาใส่ใน patch ที่ 2 แล้วก็QOL feature อันนี้คือควรจะดีตั้งแต่เปิดเกมแล้ว ซึ่งเขาทำไว้แย่มาก แล้วก็เรื่องของบั๊กที่ไม่อธิบายรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สิ ลองพิจารณาดูแล้วรออัปเดตไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย